สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH คลิปนี้ ผมจะ guide dungeon กลุ่ม ระดับฮีโร่โหมดใหม่ล่าสุดนะครับ ยุคทอง จะอยู่ที่ท้าดวล dungeon กลุ่ม มาดูที่ยุคทองครับ ตัวที่ 1 เยี่ยน ผมจะขอแยกเป็น2 part นะครับ ระหว่างเยี่ยนกับฮูเดน่าเพราะว่า mechanic มันค่อนข้างเยอะนะ เอาเป็นตัวที่ 1 ก่อน เยี่ยนครับ หลักๆ mechanic ของเยี่ยนก็คือ มันจะเป็นเสานะครับ มันจะเป็นเสา แล้วมันก็จะเป็นออก mechanic มาให้เสานั้นถูกทำลาย เสร็จแล้ว ก็จะออก mechanic ให้เราไปหลบหลังเสา แล้วก็จะจบ mechanic ซึ่งถ้าเกิดว่าเสาหมดไม่เหลือเสาเลย เราก็จะตายครับ เหลือเสาไม่พอเราก็ตายบางส่วน ดังนั้นมาชมกันเลยนะครับ อย่างแรกคือในการต่อสู้กับเยี่ยนเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเสกเสามาก่อนเสาจะมีทั้งหมด8ต้นนะครับ8ต้นให้แยกเป็นอย่างนี้ต้นไกลกับต้นใกล้ต้นไกล จะอยู่ในทิศทางจะอยู่ในทิศบนล่างซ้ายขวา เนี่ยต้นอันนี้ต้นไกลต้นใกล้ต้นใกล้อยู่บนล่างซ้ายขวา ต้นไกลจะอยู่มุมซ้ายมุมขวา แล้วก็มุมซ้ายมุมขวาจะเป็น4นะครับ ทีนี้เนี่ย ในการเล่นกับมันนอกจากจะต้องหลบ mechanic อื่นๆที่เป็นพื้นแดงๆแล้วเนี่ยซึ่งผมจะไม่อธิบายอะไรมากให้ดูจากคลิปแล้วก็หลบเองละกันหรือไม่ก็ไปลองสนามจริงแต่จะอธิบายเกี่ยวกับ mechanic เต็มตรงๆของมันละกันเพราะว่า mechanic เนี่ยที่มันจะทำให้เราถูกสั่งตายนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ย มันจะเสกเสาตัวมันจะอยู่ตรงกลางแล้วมันจะเสกเสามาทั้งหมด8ต้นรอบๆมันเลยเรียง1 2 3 4 5 6 7 8แล้วมันก็จะ mark คน1คนโดยที่มัน mark ใครก็ตามมันจะแสดงชื่อที่กลางจอครับ ให้คนคนนั้นเนี่ย ไป หลบหลังเสาหินที่มุมนะเน้นว่าที่มุม1มุม หลบเสร็จปุ๊บมันจะเป็นวงระเบิดแล้วก็หนีออกมาคราวนี้เสามันจะแตก3เสาแล้วมันก็จะเหลือเสามันจะเหลือเสาที่ขอบ หลังจากนี้เนี่ยเราจะนัดกันว่าไม่ว่ามันจะพูดชื่อใครก็ตามให้คนนั้นไป หลบหลังเสาให้เป็นเสาขอบ เพราะว่ามันจะโดนทำลายทีละ2เสา แล้วพอเรียกอีกคนนึงก็ไปหลบที่ขอบจะโดนทำลายอีก2เสาแล้วจะเหลือ1เสาพอเหลือ1เสามันจะเป็นเสาสุดท้ายที่เราใช้แชร์ครับ พากันไปแชร์แล้วก็แอบหลังเสา ก็จะจบ mechanic ที่1แบบไม่มีใครตาย มีแต่คนเจ็บนิดๆหน่อยๆ อันนี้คือ mechanic ที่1 mechanic ที่2มันก็จะเสกเสาออกมาเหมือนกัน8ต้นเหมือนเดิมแต่คราวนี้เวลามัน mark เนี่ยมันไม่ได้บอกชื่อละแต่ว่ามันจะเป็นแบบเหมือนเส้นจี้ๆเลย mark เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาวครับ สี่เหลี่ยมผ้าแนวยาวเมื่อเกิดมาขึ้นให้เราไปหลบหลังเสาใกล้บอสครับ เสาใกล้บอสมีทั้งหมด4ต้นให้เราไปหลบที่ต้นใดต้นหนึ่งแต่ว่ามันจะแตกคู่เลยนะ เสาจะแตกทั้งคู่หมายถึงว่าเสาจะหายไป1คู่เลย แล้วพอมัน ทำการ mark ครั้งที่2เราก็ไปหลบเสาใกล้ต่ออีก เสาก็จะแตกไปอีกคู่หนึ่ง ก็จะเหลือเสาไกล4นะครับเดี๋ยวดูตามนี้แล้วกัน สาเหตุที่เราทำลายเสาใกล้ก่อนเพราะว่า บอสมันจะมี mechanic เป็นทำเป็นเส้นเรืองแสงกากบาท ซึ่งเส้นเรืองแสงกากบาทของบอสเนี่ย มันจะไปทับกับเสาใกล้ทั้ง4เสา อยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไปทำลายเสาไกล เสาใกล้ก็จะถูกทำลายโดยบอสแบบอัตโนมัติอยู่ดี เราก็จะไม่เหลือเสาครับเราเลยต้องจงใจทำลายเสาใกล้ทั้ง4เสาเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสุดท้ายมันก็ใช้ท่ากากบาทอย่างเงี้ยมาทำลายเสาอยู่ดีเราชิงทำลายเสาใกล้ก่อนแล้วทำลายเสาไกลไปอีกคู่หนึ่งเราก็จะเหลือเสาไกลอีกคู่หนึ่ง แล้วหลังจากนั้นมันจะ แชร์ครับมันจะบังคับแชร์2คน ก็แบ่งกันเลยว่าคนหนึ่งวิ่งลงล่างคนหนึ่งวิ่งขึ้นข้างบนแล้วก็พาสมัครพรรคพวกบางส่วนไปช่วยกันแชร์หลังเสาของแต่ละกลุ่ม ก็จะมีคนรอดชีวิต2กลุ่มครับ นี่จะเป็นการจบ mechanic ที่2ต่อไปเป็น mechanic แบบที่3มันจะเอา mechanic ของ1กับ2มารวมกัน โดยที่มันจะเสกเสามา8เสา แล้วคราวนี้เนี่ยมันจะเริ่มจาก mark ยาวครับ mark ยาวให้ทำลายเสาคู่ตรงนี้เนี่ยเราต้องเล็งเสาใกล้ครับเหมือนเดิม เล็งเสาใกล้ทำลาย1 2ไปซะ เสร็จแล้วมันจะ mark เดี่ยว mark เดี่ยวเนี่ยให้ไปวิ่งที่เสาขอบครับเสาขอบที่มุมนะ เสาขอบที่มุม แล้วมันจะทำลาย2ต้นคราวนี้จะเหลือเสาใกล้1แล้วเสาไกล3มันจะมาคู่ครับ พอมันจะมาคู่เนี่ยให้เรามา จงใจทำลายเสาใกล้ครับ แล้วเราก็จะเหลือเสาไกล4ต้น เนี่ยดูต่อเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย mark เอาเป็นเสาใกล้เสาใกล้บอส ด้านหลังไม่มีละแต่มันก็ทำลายด้านหน้าได้ไงคราวนี้เหลือ3เหลือ3ก็จะเป็นเดี่ยวครับ พอเราเอาเดี่ยวไปเล่นเราก็จะเหลือ2เราก็จะมี2แชร์2แชร์แล้วก็2เสาให้หลบเหมือนกันอันนี้อย่าไปอยู่ใกล้กันเห็นไหม เราต้องแยกกันแล้วหลบ หลบแล้วก็ ให้มันระเบิดจากนั้นก็ตีบอส ให้ตายก็จบ ช่วงท้ายของบอสเนี่ยเราจะมีโอกาสตีบอสน้อยนะครับเพราะว่าบอสมันจะเล่นอย่างเงี้ยมันจะแผ่วงเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่น แล้วก็จะมี วงแดงใต้ตัวด้วยใต้ตีเราเนี่ยมาเป็นระยะเลย ทำให้เรามีจังหวะทำ damage น้อยมาก แต่ว่ามันจะเหมือนเป็น cycle มันจะเป็นรอบๆเพราะว่าพอมันทำไอ้พวกเนี้ยจนหนำใจแล้วมันจะมีจุดที่ปล่อยให้เราตีอยู่ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่า เล่นจนเป๊ะมากแล้วเนี่ยแล้วไม่ผ่านเพราะว่าเวลาหมดก่อนก็แสดงว่า damage ไม่พอไปทำของมาใหม่นะครับ อันนี้มันก็เป็น DPS check ส่วนหนึ่งเพราะว่าปาร์ตี้ที่ผมผ่านนี่ก็ เป็นพวกไอ้นี่นะ เป็นพวกระดับสูงซะเยอะครับ แต่ก็ไม่ถึง damage สูงมากหรอกก็คือ อยู่ในระดับที่พอจะผ่านได้แบบฉิวเฉียดนะครับ ก็ไม่ถึงขนาดง่ายขนาดนั้นนะ งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ